ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิปโอโปรไฟล์วันนี้นะผมกลับมาอีกแล้วกับ deck เก่าๆนะครับในอดีตนะครับนะก่อนที่จะมีเพจเรานะครับนะที่ยังไม่ทำ deck profile ตอนนี้เรากลับมาทำอีกแล้วนะครับในรอบนี้จะเป็น clan เขียวกันเลยโอ้ยเมาไม่ใช่นะครับนะก็เป็น clan Great Nature นะครับตั้งแต่ช่วงซีซั่น2ขึ้นไปที่มันออกมาจนเล่นได้นะครับนะเรามาจะเป็นดูอีกแล้วนะผมนะเป็นช่วงต้อนรับปีใหม่แล้วกันนะครับนะก็ดูกันยาวๆไปครับสำหรับ clan นี้นะครับใครไม่ได้ไปเที่ยวสวนสัตว์ตอนปีใหม่ไม่ต้องเสียใจนะครับก็มาดู clan Great Nature นี่ของเรานะครับผมนะต้องบอกก่อนว่าการจัด deck นี้เป็นการจัด deck ที่ผมจัดไว้ในอดีตนะครับประมาณเกือบ2ปีที่แล้วที่เอามันมาเล่นนะครับแล้วก็เนื่องจากว่ามันยุคพัฒนาไปเราก็ใส่ของใหม่ไปแต่ว่าจุดกำเนิดของมันจริงๆจะอยู่ที่ deck พวกนี้นะครับผมตอนนั้นเราเล่นเป็นอะไรกันบ้างนะครับนะก็ลองมาดูกันแล้วกันนะครับนะและอีกอย่างหนึ่งคือการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกนะจ้าการจัด deck ที่การจัด deck ที่เราถนัดในอดีตอย่างที่บอกไปแล้วนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือบางใบอาจจะใส่ sleeve ไม่ใส่ sleeve ต้องขออภัยคือเอามาถ่ายทำให้ดูเฉยๆนะครับนะโอเคตัวเริ่มครับเขา1หา3จบ นะครับนะง่ายๆอย่างนี้แหละนะครับนะก็ตอนนั้นคือเป็นตัวนึงอะนะครับที่เรียกได้ว่าเอามาใช้เพราะว่าเกรด3เราอยากให้มันยืนเป็นตัวหลักมันไม่อยากยืนเป็นตัวรองก็กรีดเลยนะครับนะโอเค trigger ก็ใส่ไม่ยากครับก็ใส่เหมือนพาลาดินไปครับในคี8นะครับ นะแต่วันคีตอนนั้นมันจะเลือกไม่ได้แหละมันก็ได้แค่นี้แหละไอ้งูกับคาเมเลียนนี่แหละนะครับไอ้คาเมเลียนก็มี skill ครับเมื่อมันตายในช่วง end phase สามารถ counter blast 1 search ตัวเองขึ้นมือได้นะครับนะเผื่อใครอยากเอาของมาเสริมป้องกันและอยากมีตัวตาย draw trigger ก็เป็นแมวออมสินไปนะครับแมวทองนะครับแมวกวักแล้วก็สุดท้ายก็ heal ก็เป็นคี8 draw 4 heal 4ตามนี้ครับนะ deck มันเล่นไม่ค่อยยากครับสำหรับ Great Nature ยุคแรกๆนะครับไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนหลังๆซับซ้อนซับซ้อน นะครับเกรด1ก็จะมีวานิลาครับนะ2ใบนะครับไว้ยืนช่วงแข่งช่วงต้นเกม เสือครับที่มี skill เมื่อโจมตี vanguard สามารถชี้ 4,000 ให้ unit อื่นให้ rear guard 1ใบนะครับ ช่วง end phase retire ทิ้ง ตายนั่นเองนะครับนะ4ใบฟาร์มิงโก้ครับมีเทคคือถ้าลงสู่ช่อง rear guard นะครับสามารถชี้ rear guard 1ตัวนะครับถ้า unit นั้นตายตอน end phase สามารถหงาย dam ได้1นะครับมาช่วยหงาย dam สุดท้ายก็ PG ครับไม่ได้มีอะไรยากในชุดนี้ก็จะเป็น วานิลา2 PG 4 เสือ4ฟามิงโก้4ก็14ครับ ตามนี้นะเพราะว่ามันค่อนข้าง common ในการจัดมากๆไอสายนี้นะครับนะลืมบอกสาย Great Nature นี่เป็นสาย Leopold นะสายแรกๆที่เล่นได้เลย นะครับต่อมาเกรด2ครับเป็นแฮมซุเกะนะครับนะก็เป็นเกรดแฮมซุเกะเกรด2นะที่มีความสามารถคือ เมื่อมันตายตอน end phase สามารถ counter blast 1นะครับถ้า counter blast 1ก็สามารถหาตัวไอ้เจ้าแฮมซุเกะนี่แหละที่อยู่ในกองนะครับเอาขึ้นมือได้นั่นเองนะสมมติแบบจะได้มีตัวมาปั๊มพลังให้ตายใน turn ต่อไปได้นะครับ เสือปั๊มพลังเกรด2ครับนะเมื่อโจมตี vanguard ชี้ rear guard ของเรา1ใบนะครับบวก 4,000 จบ turn ตายนะครับ สุดท้ายก็อูดนะครับนะอูดเมื่อตีฮิตอะไรก็ได้ counter blast 2จั่ว1ใบนั่นเอง อันนี้มากดดันนะครับนะทั้งหมด 11 ใบตามนี้นะจ๊ะ มากันที่เกรด3ครับสุดท้ายของเรากันแล้วนะครับในยุคแรกยุคนั้นไม่มี stride นะครับนะ โอเคก็จะมีตัวเมื่ออยู่นี้โจมตี vanguard นะครับบวก 2,000 ในช่อง van ช่อง rear ก็ได้เป็นเกรด3อันนี้ไว้ปั๊มพลังอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็จะมี Leopard reverse ไอ้ไม่ขออภัย Leopard ธรรมดาไม่ reverse ก่อนจะ reverse Leopard ธรรมดานะครับมี2 skill ครับเอา skill ล่างก่อนเมื่ออยู่นี้ในช่อง vanguard นะครับโจมตีสามารถชี้ rear guard 1ตัวบวก 4,000 ตาย จบ turn retire ทิ้งนะครับแล้วก็มี skill limit break 4นะครับเมื่อมีตัวที่ถูก retire นะครับด้วยความสามารถตอนจบ turn retire ทิ้งอย่างเงี้ยนะครับนะก็สามารถ counter blast 1แล้วเอามันมากลับในช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ได้ก็คือชุบชีวิตนั่นเอง มันบอก1ครั้งต่อ1 turn หรือเปล่ายังจำไม่ได้เลยขออ่านนิดนึง นะครับนะก็คือถ้ามันมีตายนะครับก็ counter blast 1ตัวนะ1ครั้ง1ครั้งต่อ1ตัวนะครับนะโอเคทั้งหมด8ใบก็ตามนี้ครับเหตุผลที่ต้องใส่หา3เพราะเรื่องนี้แหละ นะวิธีเล่นยุคนั้นก็ไม่ได้ยากครับนะ ก็ มันไม่มีอะไรอะนะครับมันเป็นช่วงที่บล็อก7ออกพอดีก็เล่นง่ายๆครับอาจจะ ride เป็นตัวนี้ยืนแข็งๆไว้นะครับ ในช่วงเกรด2ก็ถ้าทำ combo ได้ก็ทำนะครับสมมุติ perfect หน่อยก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตโดนกล้องไปนิดนึง นะครับแล้วก็อาจจะเป็นเกรด1เป็นอย่างนี้ ตายหงาย dam นะครับนะง่ายๆแค่นี้เองนะครับนะหรือถ้าเราไม่มีเกรด3ที่ต้องการเราก็สามารถใช้เอาเกรด0เข้าไปหา3เผื่อได้ตัวที่ต้องการมาก็ได้นะครับนะนี่สมมุติว่าเรามี ตีไป 9,000 van นะครับผมชี้ 4,000 ให้ตัวนี้นะครับโอเค นะอันนี้ตี 13,000 van นะครับนะเข้าไม่เข้าไม่รู้ได้ธงได้ trig อะไรเข้าให้คงให้คีอะไรให้ข้างให้ van แล้วก็ว่าไปนะครับข้างสุดท้ายนี้ก็ตี 15,000 บวก 4,000 19,000ครับ 19,000เนี่ยถือว่าแรงมากในช่วงนั้นนะครับถึงช่วงนี้ก็ยังแรงเพราะว่าถ้ามันบวกกันได้ 19,000ปุ๊บมันคาบเส้นตอนเกรด2พอดีถ้าเกรด2ยืน 9,000เนี่ยต้องกาดถึง 15,000นะครับและส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยกาดกัน แล้ว skill พอนี่ปุ๊บตายก็สามารถ counter blast 1นะครับแล้วก็ไปหาตัวมันเองจากในกองการ์ดของเรานะครับขึ้นมือนะครับนะและตัวนี้ก็ทำให้หงาย dam คืนขึ้นมาเท่ากับว่าไม่เสีย damage ในการใช้นั่นเองนะครับนะแล้วก็ turn ต่อไปเรามีหนูอีกตัวเพื่อมาวนของได้ด้วยนะครับนะก็ เล่นค่อนข้างง่ายนะครับนะโอเค ก็ ในช่วงขึ้นเกรด3สมมุติ work นะครับก็จะเป็น Leopard นะครับนะ Leopard ขึ้นปุ๊บ นะครับก็จะเล่นแบบสไตล์เดิมนะครับไปเรื่อยๆแต่ทีนี้เราอาจจะ หาตัวต่อที่พลัง ค่อนข้างแรงเดี๋ยวตัวนี้ตายไปแล้วกันสมมุติตัวนี้ตายโอเค หาตัวต่อที่ค่อนข้างแรงถ้าช่องมันว่าง2ช่องนี้ก็แนะนำคู่นี้ครับเพราะว่าในยุคนั้นยังมี clan ที่ยืนหมื่นค่อนข้างเยอะนะครับโดนคู่อย่างเงี้ย20,000ทีอะ van อะหนาวไส้เลยนะครับนะหนาวไส้หนาวพุงไปเลย นะครับโอเคก็ประมาณนี้และอีกข้างหนึ่งอาจจะเป็นอย่างที่บอกไปครับเราได้แฮมซูเกะขึ้นมือเราอาจจะ call แฮมซูเกะอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เนี่ยชี้แฮมซูเกะใต้ได้ชุบอะไรอย่างนี้นะครับนะโอเคก็ skill ต่างๆมันจะมา ตอนแน่นๆตอนแบบ perfect เลยตอนช่วง limit break 4นะครับพอ limit break 4อันนี้สมมุติว่านี่ตายไปพอ limit break 4นะครับมันจะ มี skill ขึ้นมาคือ Leopold สามารถชุบได้นะครับเราก็อาจจะพอช่วงนั้นเราอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ ข้างหนึ่งอ่ะมันจะแรงแบบ แรงมาโหฬารตะการตาอ่ะสมมุติเป็นอย่างนี้อ่ะ ปึ๊บ เป็นอย่างนี้ไปเลยเราเรียงบอร์ดไว้อย่างนี้เลยนะครับ นะ เปลี่ยนตัว boost หน่อยสมมุติเราใช้ไปแล้วก็ได้อ่ะ หาตัว boost อะไรที่มัน work หน่อยอ่ะปึ๊บ ชี้ไปที่จระเข้นะครับนะนี้ตัวเดียวนะชี้ที่จระเข้เราอาจจะตีปึ๊บอย่างนี้ 16,000 vanguard ชี้ 4,000 ให้จระเข้ไปนะครับอันนี้ก็เป็น 17,000 vanguard ชี้ 4,000 ให้จระเข้จระเข้ไปบวกเป็น 8,000 แล้วนะครับนะโอเคได้ trig อะไรโยนข้างโยน van อะไรว่าไปนะครับและข้างสุดท้ายนี่ 20,000 อยู่แล้วใช่ไหมเมื่อโจมตี vanguard จะบวก 2,000 นะครับเป็น 28,000 แล้ว 4,000 4,000 มาถ้าได้ trig ก็จะเป็น 33,000 38,000 อะไรก็ว่าไปนะครับนะจบ turn ไอตัวเนี้ยมันจะตายใช่ไหมตอนนี้สมมติเรา limit break 4อยู่นะเราก็ใช้ skill ครับ counter blast 1ชุบมันขึ้นมามันจะถูกกลับมาแล้วนะครับแล้วก็ได้เอาหงาย dam คืนจากของฟาบิมโก้1นะครับไอ้มา skill ชุบเรา limit break 4ของตัวนี้นะเท่ากับว่าตัวเนี้ยมันก็ยังอยู่ในสนามต่อไปนะครับฝั่งตรงข้ามต้องตีมันตกหรือว่ายังไงก็ตามเพราะว่ามันเหมือนเป็นห่อข้างแคร่นะครับแล้วว่า2ตัวเนี้ยมันตีขึ้น 20,000 เนี่ยเรียกได้ว่าในยุคนั้นนะที่ van อ่ะมันยืนไม่ได้ยืน 11,000 ทุกตัวเนี่ยมันแรงนะครับมันโดนปุ๊บมันเจ็บเลยอย่างหลักๆก็พวกเอเซลอย่างเงี้ยนะครับที่ยืนหมื่นเดียวนะครับนะโอ้โหตอนนั้นโดนนี่กับอคอฟอสลุมกันกระจุยกระจายนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับเทคนิคการเล่นก็เล่นชุบไปชุบมาครับแต่บางทีถ้าตัวนี้ไม่ขึ้นจริงๆเขาก็เป็นแฮมซูเกะนะครับยอมความ2ได้ search ขึ้นมือ1ตัวแล้วก็ได้ ชุบชีวิตมันกลับเข้ามาอีกนะครับทำให้บนมือเอามากาดเพิ่มหรืออะไรก็ได้นะครับนะหรือมา call ไว้คออะไรก็ได้แต่เอาจริงๆอ่ะอันนี้มันต่อ 16,000 มันก็โอเคมันก็คาบเส้นแต่ว่าถ้าอย่างต่อแรงๆจริงแนะนำตัวนี้นะครับ 20,000 เลยในยุคนั้นนะครับนะต้องพี่ต้องวงเล็บว่าในยุคนั้นเพราะมันคือ O profile ไงมันคือ deck profile เก่าของเรานะครับนะที่เรายังไม่ได้ทำก่อนจะมีช่องเรานั่นเองนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ deck Great Nature นะครับตอนช่วง BT 7 นะครับนะก็เป็นรอบที่2ที่มันออกแต่ว่าเป็นรอบที่2ที่เล่นได้รอบแรกนะงงไหมเพราะว่ารอบแรกมันออกแค่การ์ด4ใบไงมันเล่นไม่ได้พวกวานิลาอะไรพวกนี้นะครับตอนตั้งแต่ BT 2นู่นนะครับนะก็ประมาณนี้ครับลูกเล่นก็ไม่ได้เยอะแพรวๆอะไรมากมายก็ เติมมือก็ยังไม่ได้นะครับอะไรก็ยังไม่ได้นะครับทำให้ เรียกได้ว่าก็สนุกในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับนะก็แค่ได้หงาย dam ได้อะไรพวกนี้เฉยๆแต่ว่ามันก็เรียกว่าเปลืองมือเหมือนกันพอสมควรนะครับ ก็จบไปสำหรับ Great Nature สาย Leopard ตั้งแต่บล็อกที่ BT7 นะครับนะก็เดี๋ยวพี่จะทำ Leopard อีกทีจนถึงในช่วง BT8 นะครับ เพราะว่า BT8 มันจะเปลี่ยนรูปแบบของ Leopard ไปอีกนิดหน่อยนะครับ ยังไงก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับ อย่างเช่นเคยในวันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับ ถ้าชอบกดไลค์ติดตามกด Subscribe นะจ๊ะ แล้วก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand นะครับ Channel จะมีคลิป deck profile นะครับ หรือว่าโอโปรไฟล์ดีๆ อย่างนี้ให้ดูอีกแน่นอน สุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้น5บุญเพจเราช่องเราเป็นทางการ วันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่ในคลิปต่อไปของเรา สวัสดีครับ